ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ หน่วยแพทย์พอสว ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่โรงพยาบาลแม่ลาวอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย โดยนายประจนปัสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายดวงจิตปัสกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย นายยานวุฒิสุดพิมพ์ศรี นายอำเภอแม่ลาว นายแพทย์วัชรพงษ์คำล่า นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทาน แก่กลุ่มประชากรกลุ่มเปราะบาง ประกอบด้วยกลุ่มผู้พิการและพระสงฆ์ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน รวม 224 รายค่ะ เพื่อที่จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ทำให้ประชาชนกลุ่มเปราะบาง ได้เข้าถึงวัคซีนทางเลือก และได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วที่สุด ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
คุณผู้ชมครับในการนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวครับ ทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มให้นามของหน่วยแพทย์พอสวพระราชทานให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงราย ซึ่งกลุ่มเป้าหมายคือผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้พักอาศัยในชุมชนแออัดพระภิกษุสงฆ์แรงงานต่างด้าวผู้ต้องขังและผู้ที่เข้าไม่ถึงระบบนัดของวัคซีนหลักได้ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 กันยายน 2564 จำนวน 2,500 คนหรือประมาณ 5,000 โดส เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโควิด -19 ซึ่งประชาชนที่มารับการฉีดวัคซีนและก็ผู้ป่วยที่รับการฉีดวัคซีนครับต่างรู้สึกดีใจซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับ